กับการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของ Everest Wildtrak คันนี้นะคะ ทุกคนสีเดิมๆเขาไม่ใช่สีนี้นะ สีนี้มีการทำสีขึ้นมา สามารถที่จะเลือกทำเป็นสีเลยหรือว่าแรปสีหรือว่าแรปฟิล์มสีนะคะ ในวันนี้ทัชจะพาชมตัวท็อปของรุ่น Everest เลยค่ะ ในบรรดา Everest เนี่ยจะมีตั้งแต่ Everest รุ่นตัวเริ่มต้นก็คือ Everest 10 เนาะกระเถิบขึ้นมาก็จะเป็นตัว Everest Sport นะคะ แล้วก็ไทเทเนียมแบบขับ 2 นะคะ แล้วก็ไทเทเนียมขับ 4 แล้วก็จบที่สุดของรุ่นท็อป Everest Wildtrak ที่เพิ่งเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์เดือนมีนาที่ผ่านมาผลตอบรับถล่มทลายมาก ยอดจองถล่มทลายมากเลยนะคะทุกคน วันนี้ท่านพาชมนะคันนี้พอมีการทำเป็นสีเทาแรมโบซึ่งเป็นตัวรถสีเดียวกันกับตัว Raptor V6 นะคะ รุ่นเบนซินนะคะ คันนี้คือเป็นเฉดเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็แต่งด้วยการใส่ตัวกระจังหน้าทรง Raptor V6 ดุดันแบบนี้เลยค่ะ ตกแต่งนะคะไฟ C-cam นะคะ ด้วยการใส่ตัวครอบไฟหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็อักษร Wildtrak ตัวนี้ติดมากับโรงงานอยู่แล้วเนาะฟอนต์แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าฟอนต์ของ Raptor V6 ค่ะ FORD นะคะ นูน 3 มิติออกมา เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัว Everest Wildtrak รุ่นท็อปคันนี้เลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ คันนี้เรามีการใส่เป็นชุดแต่งของ Victor ที่เป็นรุ่นของตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะเอารุ่นของไทเทเนียมหรือสปอร์ตหรือว่าตัวเทรนมาใส่กับรุ่นนี้ได้นะคะ เพราะรุ่นนี้เขามีเซ็นเซอร์หน้า 6 หลัง 6 เลยค่ะ เป็นระบบท็อปนะคะ มีกล้อง 360 องศานะคะ ซ่อนอยู่ตรงใต้โลโก้ของตัวฟอนต์ O แล้วก็ F แบบนี้พร้อมที่ฉีดล้างทำความสะอาดกล้องให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตรงด้านข้างกันต่อเลยค่ะ คันนี้นะคะมีการใส่คิ้วล้อด้านข้างให้มีการเพิ่มไซส์ออกมาแบบ 3 นิ้วแบบหยักเงาค่ะ สวยไหมคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวล้อเวก Flowforming นะคะ เป็นล้อเวกขอบ 20 ค่ะ ข้อดีของล้อรุ่นนี้ก็คือจะมีก้านที่เล็กเรียวบางนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้ดีนะคะ รับน้ำหนักได้ดีจากล้อปกติทั่วไปเนี่ย น้ำหนักเบาถึง 7 กิโลกรัมต่อข้างหนึ่งนะคะ 4 ข้างก็คือเบาไปถึง 28 กิโลกรัมกับการบรรทุกรถคันหนึ่งนะคะ รัดเข้าไปกับยางสุดเทพเขาเรียกว่ายาง Toyota Open Country นะคะ ซีรีส์วิ่งนุ่มเงียบนะคะทุกคน และคันนี้นะคะ ทรงสุลต่านคันนี้หมีเทาคันนี้นะคะ มีการโหลด 2 นิ้วค่ะ เพื่อให้รถมันดูเตี้ยลงนะคะ ให้มันดูเป็นทรงสุลต่านนะคะ ทรงสวยมากๆเลยนะคะ เวลาวิ่งบนท้องถนน การที่เราจะโหลดเราจะต้องทำชุดโช้คช่วงล่างให้เป็น อย่างดีเลยนะคะ คือใส่ปีกนกปรับองศาเข้าไปเนาะแล้วก็แกนโช้คเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่สุดแล้วคือไซส์ 2.5 นะคะเขาเรียกว่าโช้ครุ่นท็อปของ Profender OEM 2.5 มีปีกนกปรับองศา ลูกหมากกันโคลงนะคะ สตัดปรับแล้วก็สปริง R นะคะ และตัวนี้โดดเด่นด้วยการติดเบรกระดับโลกนะคะของตัว รถพานาเมล่านะคะ ที่เป็นสีเขียวมะนาวนะคะ เรียกว่าเบรก BREMBO ค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะทำให้เวลาที่คุณลูกค้านะคะขับรถไปเนาะแล้วก็ระยะเบรกเนี่ยจะสั้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีความนุ่มนะคะ เกาะถนนได้ดีนะคะ สร้างความปลอดภัยให้กับครอบครัวนะคะ ที่นั่งมาด้วยกันค่ะ ดูด้านข้างต่อเลยค่ะ ตกแต่งนะคะ เป็นครอบมือเปิดแบบนี้ให้ทั้ง4ด้านเลยนะคะ ที่ออกรถกับทัดคิ้วกันศาสตร์ติดให้เรียบร้อยนะคะ ด้านข้างเขาจะมีกล้อง 360 องศามาให้ทั้งฝั่งผู้โดยสารที่นั่งมาแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะคะ ซ่อนอยู่ตรงใต้ประตูกระจกเป็นพับไฟฟ้านะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวของเขาเนาะด้านข้างตรงประตูก็คือตอกย้ำความเป็น Everest Wildtrak ด้วยอักษร Wildtrak ด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ บันไดขึ้นมีมาให้ราวหลังคามีมาให้กับตัวรถรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ สามารถรับน้ำหนักขณะหยุดนิ่งได้ถึง 200 กรัมนะคะ แล้วก็ขณะเคลื่อนไหวได้ 80 กิโลกรัมนะคะ รุ่นนี้เขามี sunroof moonroof มาให้กับรถรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีการติดฟิล์มนะคะเซรามิกแบบอย่างดีเลยนะ รอบคันเป็น 40 นะคะ ลูกค้าทัดบอกว่าพี่อยากให้มันดูใสๆแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เมื่อใดที่คุณติดฟิล์มเซรามิกคุณจะไม่รับรู้กับคำว่าร้อนนะคะว่าเป็นฟิล์มที่ปกป้องรังสี UV ได้มันอย่างดีเลยนะคะ เป็นฟิล์มเกรดอย่างดีเลยค่ะของสหรัฐนะ ตัวนี้ก็ติดฟิล์มด้านบน moonroof sunroof เป็น 80 นะ เพื่อรองรับแสงแดดที่จะมาปะทะกับหลังคารถของลูกค้าให้เรียบร้อยค่ะ ด้านท้ายตรงนี้นะคะก็คือเป็นตัวครอบสปอยเลอร์นะคะ แต่งสปอยเลอร์ออกมาให้มันนูนนะคะ ให้มันมีมิติยาวออกมาจากตัวรถนะคะ เป็นชุดเดียวกันกับชุด Victor แบบนี้เลยนะคะ เวลาเบรกหรือสตาร์ทรถนะคะ ไฟเบรกเขาจะขึ้นโชว์ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับ Signature LED นะคะของรถ Everest Wildtrak รุ่นนี้นะคะ ซึ่งเป็นด้านท้ายที่สวยมากๆเลย มีการออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวและมองจากด้านหลัง ด้านท้ายรถคันนี้จะมีความกว้างในมิติของการออกแบบ Signature LED นะคะ ซึ่งในรุ่น Ten นะคะไม่มีนะคะ มีแต่ในรุ่นสปอร์ตขึ้นมาจนถึงตัว Everest Wildtrak ค่ะ และตัวด้านท้ายตรงด้านซ้ายมือของทัดนะคะ ตั้งแต่ทัดจับมาตรงนี้นะ ยาวไปจนถึงขวามือทัดนะคะ เขาเรียกว่าครอบกันชนท้ายของชุด Victor ค่ะ มีการเอาไปทำสีเพื่อให้มันเป็นสีเดียวกันเฉดสีเดียวกันนะคะพลาดไปแม้แต่นิดเดียวสีจะ diff กันเลยนะคะ แต่การตกแต่งต้องมีการใส่ใจเนาะแล้วก็ มีความละเอียดตรงนั้นทำให้เวลาที่เรามองเนี่ยไม่สามารถดูออกเลยนะคะว่าเป็นชุดตกแต่งเพิ่มเติมที่มีการทำสีนะคะ ใส่ครอบไฟท้ายนะคะ เพื่อเพิ่มมิติคมเฉี่ยวของไฟท้ายให้เรียบร้อยเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับตัวรถรุ่นท็อป Everest Wildtrak คันนี้นะคะ กลับไปไหนใครก็เหลียวมอง confirm เลยนะคะ ใครที่อยากได้รถคันนี้ต้องรอคิวในการจองนะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ต้องดำเนินการนะคะ เข้าคิวจองนะคะ แล้วก็รอรถหน่อยเนาะแต่คุ้มค่าในการรอคอยแน่นอนเพราะเป็นฟังก์ชันรุ่นท็อปนะคะ ปลอดภัยกันทั้งครอบครัวค่ะ วันนี้ทัดขอลาไปแล้วค่ะ